สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ส้มจะมาทำขาหมูพะโล้ค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นด้วยการนำกระเทียมนะคะ ทั้งเปลือกเลยค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เอามาโขลกค่ะ โขลกโขลกพอโขลกไปแป๊บหนึ่งแม่ส้มก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็เอามาโขลกอีกค่ะเพื่อนๆ ขาหมูอ่ะคือสองขาที่วางไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็แม่ส้มก็ใส่พริกไทยค่ะ แล้วก็เอามาใส่หม้อ หม้อนี้ก็ใช้เป็นหม้อหุงข้าวอะค่ะ ที่มันเสียแล้ว แล้วก็เอาไส้ในมันมาใช้ ใส่ผงพะโล้3ห่อค่ะ ตั้งไฟใส่น้ำมันพืช เอาไปเจียวพอให้แค่กระเทียมพริกไทยรากผักชี และผงพะโล้เกิดกลิ่นหอมขึ้นค่ะ แม่ส้มก็จะเจียวประมาณนี้นะคะ เติมน้ำล้างครกลงไปเลยค่ะ เพราะว่าในน้ำล้างครกเนี่ยมันจะมีเศษรากผักชีกระเทียมพริกไทย ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะเพื่อนๆ ใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ ตอนแรกแม่ส้มยังไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ อันนี้ที่แม่ส้มชี้คือว่าใส่เกลือเม็ดลงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้พะโล้ก็คือว่าต้องใส่ซีอิ๊วดำด้วย นี่จ้ะ และใส่น้ำตาลประมาณนี้นะคะ น้ำตาลโตนดค่ะ จากชัยนาท อันนี้ลืมถ่ายอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำเติมไปแล้วก็เคี่ยวจนเปื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ และกลับมาอีกทียายจุกใส่อันนี้ไปแล้วค่ะ ผักกาดดองเป็นไงคะน่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกินไปกับช้อนทอง
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะเพื่อนๆ ขาหมู ข้าวขาหมู วันนี้เราจะมากินข้าวขาหมูกันนะคะ ผักก็จะมีบรอกโคลี หัวไชเท้าแตงกวา มีผักกาดดองที่ต้มลงไป แล้วก็มีผักชี แล้วก็ผักสลัดค่ะเพื่อนๆ อันนี้แม่ส้มทำเองเลยนะคะ มีน้ำจิ้มนี่ด้วยจ้า น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
มีนี้ด้วย
มีพริกมาแก้ม อ๋อ มีไข่ น้องเวกินไข่นะคะ มีพริกมาแก้มแล้วมีกระเทียมมาแก้มค่ะ เดี๋ยวน้องไปเอาตรงทำตรงนู้นลูก แล้วก็มาตรงนี้ก็ได้นะ มาจ้ะ มานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันค่ะ วันนี้ขอกินแบบเมนูอ้วนสุดใจ <laughs> ต้มเองเปื่อยดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ราดน้ำจิ้มไปอย่างนี้นะคะ กระเทียม <coughs> จุยมากเลย เด้งๆอย่างนี้เลยค่ะ ทุลักทุเลหน่อยนะคะ
แม่ แม่อยากเอาน้ำจิ้ม
ช่วงนี้ฮิตกินไข่ต้มค่ะ
อร่อย มันถึงกลางกรอบมันนานยังเลย
อร่อยมาก เป็นไงลูก
เผ็ด
ทำให้แม่ใส่บาตรด้วยค่ะ
แม่นี่
เผ็ดเหงื่อแตกเลยเพื่อนๆ มาจ้ะ อร่อยอ่ะ นุ่มเด้งดึงดั่งมากเลยค่ะ นุ่มอ่ะ
แม่แล้วพวกไข่ที่มันแตกๆทำไงอ่ะ เดี๋ยวแม่กินเอง
พอแล้วลูก
อร่อยอ่ะ
กินเยอะเพื่อนๆไม่ได้ห่วงกินหรอก แอบไปแกะ กินไปเนี่ยลูกที่4แล้ว วันนั้นกินไข่เจียว8ฟองวันที่แม่ส้มทำ แกงเนื้อค่ะ ไม่ไหว เดี๋ยวจะป่วยสิกินเยอะเกิน อร่อยเด้งๆเลยจ้า
อร่อยมากเลย
พอแล้วเนอะ เดี๋ยวปวดท้อง
แม่ก็มันหิว
ไม่หิวหรอก
หิว เราอุตส่าห์มากินกับแม่
มากินอุตส่าห์มานั่งกินกับแม่ แม่ไม่ได้อยากให้น้องกินเยอะนี่ลูก อร่อยอ่ะ เข้ากัน
ตึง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 
กระเทียม3เม็ดเลยค่ะ
เปรี้ยว โอ้ ทำไมอะ
กระดูก เอาทิชชู่มาเก็บเอาอันนี้นี่อ่ะ ทำไข่หก เก็บไปทิ้งสิลูก อร่อยกระเทียมเลยไม่ได้กินผักเลยค่ะ กับผักดอง ไม่ได้กินผักสลัดเลย ทำซื้อมา2ขาเพื่อนๆ
ยำยำยำ
ตื่นเช้ามาแม่ก็ตักใส่บาตรแล้วก็ใส่ผักกาดดองเรียบร้อยเลย <laughs> ถ่ายไม่ทันเลยค่ะ สะใจ พอไปซื้อเขามันได้น้อยเนาะ ทำเองเลยจ้ะ
ร้อน
พอแล้ว
นี่ไงตัวตัวไข่แดง
พอแล้วนะลูก
แม่น้องแยกออกมาสองลูก
เดี๋ยวน้องจะป่วยเอา
เอาไหม
อันนั้นแม่ก็กินได้นะถ้าน้องอิ่มอ่ะ
อร่อย เนี่ยน้องชอบกินตัวไข่แดง
กินติดแม่ กินเก่ง ตอนที่น้องเวเด็กๆอะค่ะ เด็กกว่าเนี้ย ประมาณ2ขวบอะเด็ก2ขวบกินพิซซ่าได้3ชิ้นนะคะ พิซซ่าถาดใหญ่อะ
แม่ ครั้งนี้พอและอิ่ม
ดีมาก แม่กลัวน้องป่วย
น้องเห็นแม่กินเยอะเลย น้องเห็นแม่กินเยอะแล้วน้องก็ติดแม่จนน้องกินเยอะเหมือนแม่
เพื่อนๆโดนย้อนละค่ะ แต่แม่ไม่ได้กินพร้อมทุกคนทุกคันหมดทุกวันเลย
แต่น้องกินหมดทุกวัน
มือมั่งช้อนมั่งแล้วค่ะฉีกไม่ออก เด้งๆ
เย้ หมูตรงเลยเหรอ แม่ดูสิ อ้าวแบนเลย ว่าไงเดินแล้วเดินแล้วเย้ ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะหยุดนะตรงนั้นมันอันตราย หยุดนะ เอาไปดีกว่า
แซ่บ
แม่เราปล่อยกระต่ายแล้ว
ครับ
มันเหมือนจะคิด
น้องถอดเสื้อออกก่อนก็ได้ครับ
ก็ได้
ร้อนไหมลูก
ค่อยๆรอนะเฮ้ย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 
จะพาไปดูหนัง เลยให้ใส่เสื้อแขนยาว
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ แม่ ทำอะไรลูก
ไม่ได้กินผักเลยค่ะ อร่อยกระเทียม
แค่นี้ไม่อยากแล้ว
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ